สวัสดีครับ วันนี้ได้พาทีมงาน โอเค Marble นะครับ มาติดตั้ง ท็อปเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เป็นหินแกรนิตดำจีนนะครับ ก็จะมี island หนึ่งชุด แล้วก็ ท็อปครัวตัว L หนึ่งชุดนะครับ มีห้องน้ำ อ่างล้างหน้านะครับ ทั้งหมดอยู่สามห้องนะครับ หน้างานที่มาในวันนี้ก็เป็น ตำบลห้วยสักนะครับอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องครัวนะครับ ครัวก็จะมีลักษณะเป็นตัว L ก็มีสองชิ้นนะครับ ชิ้นเมตรห้าสิบห้านะครับ จากผนังด้านซ้ายมาถึงโต๊ะไอแลนด์นะครับ กว้างหกสิบสอง แล้วก็ต่อจาก หน้าหกสิบสอง ออกมานะครับ ตรงหลุมที่ทำไว้ ตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจาน มีความยาว เก้าสิบ แล้วก็กว้างหกสิบสอง ไอแลนด์นะครับ ลูกค้าอยากได้ความกว้างที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ ก็ด้านด้านในเนี่ยจะยื่นสองเซนที่เหลือก็ยื่นด้านนอกนะครับ แล้วก็เจีย เจียขอบนะครับสามด้าน ด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ยาวไปจนสุดผนังเลยนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำห้องรับแขกนะครับ ช่างกำลังวัดมีขนาด ความยาวเมตรเก้าเซนแล้วกว้างหกสิบสองนะครับ มีเจาะเป็นอ่าง วางบนท็อปนะครับ แล้วก็เจาะ รูก๊อกน้ำนะครับ ครับหินแกรนิตที่นำมาในวันนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สี่แผ่นนะครับ ไอชิ้นแรกนะครับ ชิ้นเล็กนี้มีความยาวประมาณเมตรเก้าเซนแล้วก็กว้างหกสิบสองนะครับ เป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับ เป็นห้องน้ำด้านนอก แล้วก็จะมี เจาะอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็เจาะก๊อกน้ำ แผ่นที่สองไอ้ตรงกลางครับนี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ จะมีความยาว ประมาณสองเมตรเจ็ดเซนแล้วก็กว้าง หกสิบสองนะครับ แล้วก็มีเจาะอ่างล้างหน้า หนึ่งอ่าง เจาะรูก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็ชิ้นไอตัวนอกสุดนี้จะมีความยาวประมาณสองเมตรห้าสิบหกนะครับ แล้วก็กว้าง หกสิบสองนะครับ จุดนี้เป็นห้องน้ำห้องที่สาม จะมีเจาะอ่างครับสองอ่าง เป็นอ่างคู่แล้วก็ก๊อกน้ำอีกสองรู อีกชิ้นหนึ่งตัวนี้จะเป็นชิ้นที่ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวเป็นตัว L ชิ้นนี้จะตัดเป็นสองชิ้นนะครับ แผ่นนี้ตัดสองชิ้นก็คือมีความกว้างหกสิบสอง ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นที่ติดผนังจะตัดจะมีความยาวเมตรห้าสิบห้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ต่อจากหน้าหกสิบสองออกมาเก้าสิบเซนแล้วก็เจาะ ซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมนะครับ แผ่นสุดท้ายนะครับ ก็จะมีหน้ากว้างเจ็ดสิบห้าเซนแล้วก็ยาว สองเมตร ห้าสิบนะครับ โดยประมาณ ก็เจียสามด้านนะ ตัวนี้เป็นไอแลนด์นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูไอตัวเคาน์เตอร์ปูนด้านใน นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่ ตัวนี้จะมีเป็นอ่างคู่ มีความยาว ประมาณสองเมตร สองเมตรสี่สิบโดยประมาณนะครับ แล้วกว้างหกสิบสอง เจาะ อ่างสองหลุม แล้วก็ก๊อกน้ำเจียด้านหน้านะครับ ยาวจนสุดเลย ตรงนี้อยู่ใน ห้องน้ำ ห้องนอนเล็กนะครับ จะมีความยาว สองเมตร เจ็ดเซนโดยประมาณนะครับ แล้วกว้างหกสิบสอง เจาะ อ่างหนึ่งหลุม เจียสองด้าน เจียด้านหน้า แล้วก็เจียด้านข้างขวา
เออหนึ่งห้าสองถ้าเอามาตั้งนี้ที่เอามาแต่งเป็นเกาเส้นเอามาได้เกินเกาเส้นตั้งนี้ยืนเป็นเจ็ดเส้นไว้เลยอืมอืมได้
วันนี้ทำของพี่อ่ะ
ที่ต่อไปจะโตบ้านหลังหลังไว้
โอ้เดี๋ยวเชียงใหม่มาผมไป เชียงใหม่พะเยา
สลามจะที่อันแปลงบ้านนั่นแล้วก็อันนี้ไม่จะแปลงหลังบ้านนั่นหลังก่อน